อ้าว สวัสดีครับกำลังเช็ครถยนต์อยู่พอดีเลยนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับเนี่ยงานแบบนี้ผมไม่ถนัดเท่าไหร่ ยังไงก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาคอยแนะนำให้อีกทีหนึ่งและวันนี้นะครับรายการแวะพักทักทายพามาที่อู่ซ่อมรถยนต์ซอยวัชรพล ซึ่งเป็นอู่คู่ค้าของบริษัทธนชาตประกันภัยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของอู่ตัวจริงแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณพงศินครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องถามก่อนเลยว่าลักษณะการทำธุรกิจของทางอู่เนี่ยกับทางบริษัทธนชาตประกันภัยเนี่ยเป็นยังไงอะครับ
โอเคครับ คือทางบริษัทธนชาตเนี่ยเป็นบริษัทสถาบันการเงิน
ครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงินและด้านประกันภัย เราเป็นคู่ค้าของบริษัทธนชาตประกันภัยเนี่ยตอนนี้เนี่ยลูกค้าของเราก็คือ
ครับ
หมายความว่าลูกค้าที่ทำกรมธรรม์ประกันภัยกับทางธนชาต
ครับ ครับผม
ถ้ามีเกิดประสบอุบัติเหตุอยู่ข้างนอก หรือที่ไหนก็ตาม แต่ละเข้าเงื่อนไขของบริษัทประกันภัยธนชาต เราก็สามารถที่จะรับ รถของลูกค้าเนี่ยเข้ามาซ่อมได้
อืม
กรณีไม่มีใบเคลม เราก็สามารถมาเปิดเคลมออนไลน์กับเราที่นี่ได้
คุณพงศินครับ อย่างรถคันนี้เนี่ยเสียหายอย่างนี้เนี่ยต้องซ่อมตรงไหนบ้างอะครับ
อ๋อโอเคครับ รถคันนี้เนี่ยถ้าเสียหายระดับต้นเนี่ย
ครับ
มันจะเสียหายตรงกันชน แล้วเราจำเป็นที่จะต้องเคาะแผงหน้า
อืม
แล้วก็คือแผงตรงหม้อน้ำ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ทำสีฝากระโปรง
อ๋อ
อย่างงานอย่างเงี้ยเราใช้เวลาประมาณ 3-4 วัน
3-4วัน
ก็เสร็จใช่ครับ
อู่ดูกว้างขวางแล้วก็ดูมีมาตรฐานมากๆเลยนะครับอยากให้คุณพงศินเนี่ยบอกถึงจุดเด่นนิดนึงว่าอู่ของเราเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อคือตอนนี้นะครับเรากล้าลงทุน
ครับ
โดยสิ่งแรกก็คือในเรื่องของช่างของเราส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นช่างที่มีคุณภาพมีประสบการณ์วงการสีมาเป็น10
ครับ ครับ
ปี
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นที่จะต้องลงทุนเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นห้องพ่นสีห้องอบสีเครื่องดึงตัวถังเครื่องเชื่อมอาร์กอนเครื่องสปอตอินฟราเรดทุกอย่างเนี่ยเรารับประกันความ
ครับ
สมบูรณ์แบบ
มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับในฐานะที่เป็นคู่ค้ากับบริษัทธนชาตประกันภัยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ในความรู้สึกของผมนะครับบริษัทธนชาตเนี่ยเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงสูง
ครับ ครับ
แล้วก็มีการทำงานอย่างเป็นระบบและรวดเร็วซึ่ง ลูกค้าทุกคนเนี่ยสามารถมั่นใจได้
สำหรับนะครับลูกค้าของบริษัทธนชาตประกันภัยนะครับที่สนใจเข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับก็มาได้ที่ซอยวัชรพลนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพงศิษฐ์มากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และนี่นะครับก็คืออู่รถยนต์ดีๆมีมาตรฐานซึ่งเป็นคู่ค้าของธนชาตประกันภัยและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ